สำบายดีพี่น้อง ครับ นี่มาแรงมากมื้อนี้กะ มาเลี้ยงควายพี่น้อง ควายหน่อยครับ ขอกล้วยเลยพี่น้อง กำลังเสียควายเขาคอก ครับ นี่ครับแม่มัน ควายกินใบอ้อยอยู่ครับ เงื่อนกันหลังพุ่นเหรอครับ บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้อง ยามบ้าน ขอกล้วยครับ นี่ก็จะเป็นปลามันปลาอ้อย นะครับ นี่แหละบรรยากาศยามแลงบ้านเฮา <laughs> มานั่งหนึ่งควายเลยพี่น้อง ควายเขาคอก ควายกินใบอ้อยอยู่ เต้าก็ไปเห็นลงท่านครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนากันมานะ ยามแลง ครับ หลังบ้านได้พี่น้อง หลังบ้านเม็ดขอบกล้วยไว้ ลูกสีเข้าคอกแล้วครับแต่ว่าแมง กินใบอ้อย ครับ เจรักกล้วยพี่น้อง ไปไปไป เข้าคอกกันเลย คำแล้ว ครับ ไป คอกคอก คอกก่อน มันคอกกับเฟื่องมาไว้ให้แล้วพี่น้อง ไม่อ่อน มันหิวครับ กินมัดเสียง ลูกกินนม บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ไป เข้าคอก ขึ้น เฟื่องมาไว้ให้ครับ ยุ่งหลาย ไปน้อย คอกเร็ว เอ้ย ไป มา เร็ว เก้า <laughs> นะครับ ขอกล้วยพี่น้อง หาเบิ่งยากเลยพี่น้องบรรยากาศ ขอกล้วย บาดมันเจ้าเป็นสี่บ่พี่น้อง ครับ ข้างบนขาด นี่ครับ เฮ้ย นี่แหละครับ สมาชิก เห็นบ่พี่น้อง สมาชิก ชมบรรยากาศ บ้านเฮาสักอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง อากาศดีดีหนาวบ่ทันหนาวปานใดครับ บ่เย็นครับยังบ่ทันเย็น ยัง อากาศแบบ ร้อนๆอยู่ครับ ปีใหม่ อากาศก็ยังร้อนอยู่ ครับ มันสิหนาวกับบ่หนาวพี่น้อง ครับผม